ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ระบบการแพทย์ฉุกเฉินปกติยังมีข้อจำกัด สำนักงานแพทย์ใหญ่กองทัพภาคที่ สี่ และโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงได้นำเฮลิคอปเตอร์ทางทหารมาปรับใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์พยาบาล และจะตั้งทีมลำเลียงผู้ป่วยเจ็บ ประกอบด้วยแพทย์ พยาบาล อุปกรณ์กู้ชีพ และรถพยาบาล พร้อมทางพัฒนาระบบการติดต่อระหว่างภาคพื้นดินและภาคอากาศให้มีประสิทธิภาพ สามารถออกปฏิบัติงานเมื่อมีการร้องขอภายใน สิบห้า นาที จะมีผู้ป่วยได้รับการส่งต่อทางอากาศไปแล้วกว่า หกสิบ รายครับ
ความสำเร็จของการดำเนินการอยู่ที่การสร้างความเข้าใจกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ เราได้จัดให้มีกลุ่มไลน์ Sky Doctor South ให้เป็นช่องทางการประสานงาน และที่สำคัญก็คือการที่ได้ฝึกซ้อมร่วมกันทั้งแบบบนโต๊ะจำลองหรือว่า Tabletop Exercise และฝึกปฏิบัติจริงด้วยเฮลิคอปเตอร์พยาบาล ยังรวมถึงการได้ถอดบทเรียนหลังการปฏิบัติจริงในทุกๆ ครั้งด้วย สิ่งเหล่านี้ได้ช่วยสร้างความเสมอภาคให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ได้รับบริการแพทย์ฉุกเฉินอย่างเท่าเทียมตามมาตรฐานครับ
เราเราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing กลัวแดดแรงๆ แต่คลื่นก็แรงด้วยนี่ รักษาระยะห่างแต่ความเท่เนี่ย ไม่ห่างกันเลย ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลซะงั้น แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
พบกับรายการ Talk to ธรรมเวลาใหม่ รายการที่คุณผู้ชมจะได้ข้อคิดหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ที่ตอบคำถามในประเด็นที่เป็นปัจจุบันอย่างชัดเจนเป็นกลาง ในมุมมองที่แตกต่าง ไม่ว่าสิ่งใดที่ทำให้เกิดทุกข์ จะมีทางออกที่เป็นสุขด้วยธรรมะ และคุณจะได้หลักธรรมในการดำเนินชีวิตกับทุกๆสถานการณ์ ติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาดี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที วี ไฟว์ HD ชมพร้อมกันทางออนไลน์ได้ทาง Facebook ที วี ไฟว์ HD ออนไลน์ ชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ที วี ไฟว์ HD ออนไลน์ เริ่มสิงหาคมนี้ พบกับเกร็ดความรู้เรื่องสุขภาพ และเคล็ดลับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย มาร่วมชะลอความเสื่อมของร่างกาย และขับกล่อมจิตใจด้วยเสียงเพลง
นี้ยังรัก กันอยู่ ทั้งคู่ก็ชื่นก็ช่ำ
ติดตามชมได้ในรายการ Happiness at five ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า
Army Health Info ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารกรมแพทย์ทหารบก
กลับมาติดตามต่อในช่วงสุดท้ายครับ
สำหรับบางคน ชีวิตเหนือระดับ คือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด ชีวิตที่พร้อมออกจากทุกความคุ้นเคย สู่ความเป็นไปได้ใหม่ที่พาชีวิตไปอีกขั้น ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า พบกันในงาน To the Next Level ที่โชว์รูม Toyota สี่ สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เราเราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สามารถติดตามได้ทุกๆวันเสาร์ สิบเอ็ด โมงทางททบ ห้า
รายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถ เปลี่ยนเวลาใหม่ทุกวันจันทร์สี่ทุ่มครึ่งแล้วเจอกันค่ะ
ขอเชิญชมการ์ตูนแอนิเมชันสัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ผลงานพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพิมพ์แจกในโอกาสต่างๆ และได้นำมาสร้างเป็นการ์ตูนแอนิเมชันจำนวน แปดสิบสี่ ตอน มีเนื้อหาที่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทางททบ ห้า เริ่ม แปด สิงหาคมนี้
บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต
กลับมาพบกับรายการ
สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ขนมเพนนีโอ อร่อยโดนใจทุกคำ ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกันมาม่าอร่อย ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ฟิตเปรี๊ยะแต่ผิวไม่เป๊ะ
ใกล้จะถ่ายแบบแล้วด้วยอ่ะ Help me please
ไม่เห็นจะยาก แค่ต้อง boost ด่วน
นีเวีย Extra White มีวิตามินซี booster
ช่วย boost คอลลาเจนให้ผิวที่ไม่เป๊ะ
กลับมาดูใส bright like this
boost เป็นคู่แค่หนึ่งร้อยเก้าบาท
เพื่อผิวดูฟิตเปรี๊ยะใสเป๊ะ
รีบเป๊ะด่วนแค่หนึ่งร้อยเก้าบาท ยี่สิบห้ากรกฎาคม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ร้อนแค่ไหนก็หยุดผมไม่ได้ ไม่ว่าจะรังแค ความมันหรือแบคทีเรีย ผู้ชายอย่างเราใช้ Clear Men สูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ด้วย ทรี Zero Tech หมดกังวลเรื่องรังแค ความมันและแบคทีเรีย มั่นใจไปกับ Clear Men
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
บอยเขาชอบฝีมือแม่
แต่ก่อนอ่ะอร่อยได้ไม่สุดเพราะเสียวฟัน จนมาใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ที่มี ห้า คุณประโยชน์ในหลอดเดียว ช่วยลดการเสียวฟัน
แถมลมหายใจหอมสดชื่น
เซนโซไดน์มัลติแคร์ลองเลย
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย
แบบขวดเข้มข้นแบบถ้วยเนียนนุ่ม
ขวดถ้วยขวดถ้วย ดีทั้งคู่นั่นแหละ เพราะมีจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด แบบขวดหรือถ้วยก็มีประโยชน์ทั้งคู่
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
พี่แบงค์หยุดก่อน ท้าลองโรบัสต้าตัวใหม่ที่เข้มสุดขั้ว
หอม เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดขั้ว
ท้าลองมาเข้มสุดขั้วด้วยกัน
ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรส
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อนาคตไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่เพิ่มขึ้นด้วย Ocean Life Enjoy Health คุ้มครองครอบคลุมเหมาจ่ายสูงสุด ห้า ล้านบาทต่อครั้ง เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่าย ประกันสุขภาพที่โอ้มั่นใจจาก Ocean Life ไทยสมุทร
แซลมอนจากนอร์เวย์
เติบโตอย่างช้าๆในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นเฉียบ สัมผัสละมุน รสชาติที่อร่อย มอบความลงตัว ในทุกมื้ออาหาร แซลมอนจากนอร์เวย์
บี ซี จี Economy Model คือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นวาระแห่งชาติของประเทศไทย ลดเวลา ลดต้นทุน ประหยัดแรงงาน คือจุดเด่นของเครื่องเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกข้าวเปลือกสำหรับการผลิตข้าวกล้องหางงอกคุณภาพดี ที่นักวิจัยไทย คิดค้นขึ้นเพื่อช่วยเกษตรกร แปรรูปเพิ่มมูลค่าข้าวอินทรีย์ โดยผลิตเป็นข้าวหางงอก ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูง และขายได้ราคาดีกว่าการจำหน่ายในรูปข้าวสารขาวถึง สิบเจ็ดจุดหก เท่า เครื่องผลิตข้าวหางงอกนี้ สามารถช่วยเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกข้าวเปลือก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการผลิตข้าวกล้องงอก ให้สำเร็จได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เกษตรกรผลิตข้าวหางงอกได้เร็วขึ้น โดยลดต้นทุนและแรงงานลงถึง สอง เท่า ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการจำหน่ายข้าวเปลือกและข้าวสาร บี ซี จี เพิ่มรายได้ให้เกษตรกร บี ซี จี เพิ่มคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
วันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต สร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที อร่อยแซ่บซีดกับพิซซ่าหน้าซีฟู้ดสั่งเลยเดอะพิซซ่าคอมพานี สิบเอ็ด สิบสอง โลแลนเนเจอร์โค้ดเพิ่มสี หนึ่งจุดห้า เท่าติดทนนาน สามสิบห้า สัก
เด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยค่ะ คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่แม่เชื่อมั่นว่าเขาจะทำได้ จริงๆแล้วมันก้าวข้ามที่เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกเราทำได้ มันเป็นพลังใจอย่างหนึ่งให้เรายิ้มยิ้มสู้ต่อไปค่ะ
ใหม่ฟาร์มเฮาส์
รสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตชหอมเข้ม ทั้งโอวัลติน double ฟินด้วยบัตเตอร์สกอตช
หอมก่อนกิน
หรือจะกินก่อนหอม ลองแล้ว
เลือกให้หน่อย
ใหม่ฟาร์มเฮาส์รสโอวัลตินบัตเตอร์สกอตช
มีเดลิเวอรี่ด้วยนะ
หอมหอมนุ่มนุ่มใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์อ่อนละมุนยาวนานจากสารสกัดธรรมชาติ เผยความสดใสที่ซ่อนในตัวคุณ
พร้อมถ่ายครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์ by เบบี้ไมล์
กระเทียมมีประโยชน์อลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออ สกัดจากกระเทียมสดของไทย ให้สารอลิซิน เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ยาแคปซูลกระชายดำขาวละออ
มีกระชายดำโยไม่รู้ล้มหมากระทืบโรง
เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
ความสุขของผมเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง
เหมือนเนสกาแฟเรดครับที่ให้ความสุขจากกลิ่นหอมๆด้วยกาแฟคั่วบดละเอียดสองสายพันธุ์กลมกล่อม
นี่แหละความสุขของผมเนสกาแฟเรดครับ
เตรียมพบกับรถของเรา เก้า สิงหาคมนี้
ชาอูหลงทีพลัสรสชาแท้เต็มสัมผัสให้วันของคุณสดชื่นเจอสิ่งดีได้ทุกวันชาอูหลงทีพลัสจัดเต็มความสดชื่นเต็มรสชาแท้ขนาดใหม่หนึ่งลิตร
ยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิตอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ลามาโซนครีมมีตัวยาโคไตรมาโซนใช้สำหรับโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราเช่นกลากเกลื่อนเชื้อราที่เล็บฮ่องกงฟุตและอาการคันที่เกิดจากเชื้อราลามาโซนครีมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เพราะเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
โซโลโซโลกุญแจสารพัดล็อกโซโลเครื่องมือสารพัดช่างโซโลสารพัดเครื่องมือสวนโซโลอักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O โซโล
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ไก่ทอดแม็กกี้ค่ะ
แม็กกี้สูตรเข้มเข้าเนื้อจะหมักอะไรก็เข้มข้นเข้าเนื้อ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเข้มข้น
อร่อยเข้มข้น
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
บ้านกองน้ำอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
พระโขนงครับ
พระขนอย
บางกะปิ
บางกะป๋อย
ประชาชื่นครับ
ประชาถอย
เชียงใหม่ครับ
บ้านกรองน้ำมีสาขาเยอะสุดทั่วประเทศ
เยอะนะลูกเนาะ
บ้านกรองน้ำ
ชาเอ๋ชาไม่จ้า
อาการชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลตัวยามิโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบเมทิโคบอลจากประเทศญี่ปุ่นมีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยังมีงานสร้างสรรค์ด้วยมือคนไทยมากมายที่คุณยังเห็นไม่หมด ศักดิ์สิทธิ์สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย
เจ็ดนาฬิกา